สวัสดีค่ะ เซลล์อ้อค่ะ เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่โตโยต้านครธนสาขาบางบ่อนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวอ้อจะพาลูกค้านะคะ มาดูเป็นตัว Toyota New Yaris นะคะ เป็นรถ ห้า ประตูนะคะ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ เป็นพรีเมียมหลังคาดำนะคะ สีขาวมุก ถ้าลูกค้าสนใจเป็นเกรดรุ่นไหน ลูกค้าสามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าตัว New Yaris ของเรานะคะ จะมีทั้งหมดอยู่ สี่ เกรดรุ่นนะคะ แล้วก็จะมีรุ่นรุ่นย่อยนะคะ ลงมาอีกนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอ้อจะพาลูกค้านะคะ มาดูรถนะคะ ทั้งภายนอกและภายในไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าตัวเกรดพรีเมียมของเรานะคะ มีอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะ จะเป็นในส่วนของด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะคะ แล้วก็ไฟหน้านะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี Projector นะคะ พร้อมด้วยไฟ แอล อี ดี Light Guiding นะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำเงาตกแต่งด้วยแถบโครเมียมนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ เป็นล้ออัลลอยปัดเงาสีทูโทนขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ อ่า แล้วก็ตัว New Yaris ของเรานะคะ แรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบสอง แรงม้านะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ มาพร้อมกับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะคะ แล้วก็ อ่า มาพร้อมกับกล้องมองถอยหลังด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยนะคะ ขนาดลูกค้าถอยนะคะ ค่ะ เรามาดูภายในกันนะคะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ มาพร้อมกับจอนะคะ เป็นจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด เก้า นิ้วนะคะ พร้อมระบบโทรออกด้วยเสียงนะคะ เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยเช่นกันค่ะ และนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ ยังมีกล้องมองรอบคันให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็กล้องบันทึกภาพหน้ารถด้วยนะคะ ค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ อ้อขอแจ้งแคมเปญนะคะ สำหรับ Toyota New Yaris นะคะ ตัว ห้า ประตูนิดนึงนะคะ ค่ะ แคมเปญของเรานะคะ หนึ่ง ถ้าเป็นพนักงานบริษัทนะคะ รับเงินเดือนผ่านธนาคารกรุงเทพนะคะ ลูกค้าสามารถนะคะ ดาวน์เริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้โดยที่ไม่ต้องค้ำประกันนะคะ และยังได้รับดอกเบี้ยนะคะ ส่วนลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อมกับบัตรน้ำมันนะคะ มูลค่า ห้าพัน บาทนะคะ ถ้าเป็นลูกค้าเก่า โตโยต้า ครอบครองรถเกิน สอง ปีนะคะ ได้รับส่วนลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อมบัตรน้ำมันมูลค่า ห้าพัน บาทด้วยเช่นกันจ้า ค่ะนอกเหนือจากรถเก๋งแล้วนะคะ เรายังมีในส่วนของแคมเปญของรถกระบะ สี่ ประตูด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ รถกระบะ สี่ ประตูยังมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าอยู่นะคะ ผ่อนนานสุดนะคะได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามนะคะ กับทางเซลล์อ้อได้นะคะ หรือว่าลูกค้าจะเข้ามาติดต่ออ้อนะคะ ที่โตโยต้านครธนสาขาบางบ่อก็สามารถโทรนัดหมายได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะคะ เดี๋ยวอ้อคุยแล้วก็แจ้งรายละเอียดให้ลูกค้าทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ